มาดิโตเต็ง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  ชื่อเนโกะ อายุ 3อายุ ชื่อเนโกะอายุ33 ปีจ้า
สวัสดีค่ะ ซ้อมเต้นวันแรกนะคะ
เราก็ติดเติมพลัง
อะไรนะ
แม่
วงซ้อมของเรา ก่อนซ้อมเราเติมพลังกัน โดยการกินมะม่วงนะคะ วันนี้แม่พี่แน็กเอามะม่วงมาให้กินนะคะ
แค่เครื่องแล้วก็แกะออก
ขอบคุณนะคะอร่อยมาก เป็นหวานหวานเป็นเปรี้ยวๆหวาน ก็จริงค่ะ ขอบคุณพี่แน็กนะคะเอามะม่วงมาให้กินนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศการซ้อมนะคะวันนี้ และวันนี้เรามีแดนเซอร์ใหม่มาด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นแดนเซอร์ชายแท้ เป็นชายแท้เลย เป็นแมนเตะบอลเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นใครนะคะ
ทำไม เขาถามไม่ได้ยิน โอเคชื่อมิว23 ขวบนะครับ เก็บ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่24ต่อ กิฟอายุเท่าไหร่ลูก19น้องเอิญอายุ21นะครับ น้องการโนอายุ23 ปี
การวันมึงจากปี
ที่อายุ22 ปีนะครับ
ชื่อว่าเจ๊แล้วมีคนเกณฑ์รับเราแล้ว
อายุ32ค่ะ
อันนี้ไม่เด็กจริง
อย่าให้รู้ว่า
อันนี้ไม่เป็นไทย
อ้าว
โอเคนั้นชายนะครับทีนี้มาเอ็ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มโตค่ะ25 ปีค่ะผมดกมาก
น้องเอ็มโตนะครับอายุ25 ปี
เออสวยมาก
อายุ22นะครับ
นนท์ครับ25ครับ
นนท์ครับ อายุ25นะครับ
นนท์
มา
ผมบอกยาวกึ่งเขาที่แตก
แมทธิวอายุ 23 ครับ
เออครับ
แล้วก็
แมทธิว
คิว23
23 ปีครับ
วี
อันนี้
ทำกัน
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เตอร์ครับ
โอเค
เตอร์ไหนอ่ะ
ชื่อเตยนะครับ27 ปี
เตอร์27 ปี
ใบเฟิร์น
โอเค
สวัสดีค่ะ
ผ่านค่ะ29ค่ะ
29เหรอ
29อีบ่ยาย
ตอแหลซ้ำกูค่ะ
เอ็มเด้อ25เด้อจ้า
เล็กอายุ25
บ้านในห้องสวยเกินหรือเปล่า
สวยนะ
สวยเอา
เอ็มดังกับเอ็ม
ตัวเต็ง
สวัสดีค่ะ บินค่ะ 29 ค่ะ
โอ้ย
นั่นเป็นเด็กป.6 เลย
สวัสดีค่ะทีมค่ะอายุ25ค่ะ อายุ30ค่ะ
มานี่โตเต็ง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 
ชื่อเนโกะ อายุ3อายุ ชื่อเนโกะอายุ33ปีจ้า
โอเค ทำความรู้จักกันเดี๋ยวจะพาอยู่สิ
จับตัว5 6 7เตะ
1
เตะกลางก่อน
2 3 4
เอาเท่านี้ก่อน เตะสนุกก่อน เมื่อไรบอก เตะมันเลยเริ่มไปแล้วเตะมันเลยไปเรื่อยเขาต้องไปสูงอ่ะฮะครับ1 2 3นับ
1 2 3 4 5
เอาไม้ครับครับกันรวมกันเตะได้